สวัสดีค่ะ อยู่กับสมอนชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาเดิน JJ Mall นะคะ กับลูกสาว ลูกสาวก็มาสั่งของนะคะ FC นะคะ มาซื้อของนะคะ FC ยายก็เลยเดินมาด้วยโอ้อากาศเย็นเย็นหนาวมากๆเลย FC ของซื้อของ มีหลากหลายนะคะ FC แบบว่าแบบชุดชุดที่เขาใส่ทำงานแบบไทยๆเยอะมากคือที่นี่นะคะอุ้ยมีหวดข้าวกระติบข้าวด้วยนะคะนี่นี่ FC สวยทุกทุกใบเลยนะคะ ดูเดี๋ยวยายจะพาดูนะคะว้าวน่ารักมากเลย FC นี่ มีหวดข้าวด้วย FC JJ Mall มีพัดด้วยนะคะ พัดใบโพธิ์มีพัดใบโพธิ์ด้วยเป็นไม้ไผ่โอ้เย็นสบาย มีที่ใส่ผลไม้ด้วย ที่ใส่ผลไม้ มีหวดนึ่งข้าวด้วยนะ FC โอ้น่ารักมากเลยนะคะ นี่มีทุกอย่างเลยโซนนี้นะคะ มีทั้งกระติบข้าวด้วยนะ FC นี่น่ารักรักนี่กระติบข้าวก็มีนะคะ ใบเท่าไหร่ ใบละเก้าสิบบาทนะคะ เล็กๆเนี่ย ใบละเก้าสิบเนี่ยมีติ๊บข้าว มีผ้าอบ มีนึ่งข้าว มีหวดนึ่งข้าวด้วยนะคะ FC มีหวดนึ่งข้าวก็มีใบเล็กใบใหญ่ อยู่คนเดียวนี่ เออยายอยู่คนเดียวนะ ยายน่าจะซื้อแบบนี้เนาะ FC เนี่ย ที่นึ่งข้าวเนี่ย ยายอยู่คนเดียวนึ่ง น่าจะนึ่งได้หนึ่งกิโลว่ะ ครึ่งกิโลใช่ไหม น่าจะนึ่งได้ครึ่งกิโลนะอันนี้ นี่น่าจะนึ่งได้เยอะ มีทรายดักปลาด้วย มีเรือด้วยนี่ FC อันนี้อันหนึ่งร้อยบาท อยู่ที่ JJ Mall นะคะ FC มีสาก มีครกมีสากตำพริกด้วยเด้อ โอ้ น่ารัก สวยๆทุกทุกอันเลยนะคะ กระติบข้าวก็น่าซื้อไปใส่ข้าวเหนียว กินได้มื้อหนึ่งนะคะ FC สวยๆเลยนะคะ กระติบข้าวน่ารักมากเลย สวยกระติบข้าวนะคะ ฝีมือ เนียบมากเลยนะนี่ตะกร้าหวาย เดี๋ยวยายจะให้ดูนี้ด้วยนะนี่ มีครกตำน้ำพริกด้วยเป็นไม้ ไม่รู้จักพังไม่รู้จักแตกเนาะนี่สามร้อยกว่าบาทตำน้ำพริกปลาทูเนาะเออ เป็นครกไม้นะคะ FC ครกไม้ อันนี้ก็ครกไม้นะไม่ใช่หิน ครกไม้ก็ทนทานเหมือนกัน มันไม่รู้จักแตก อันนี้ใบละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ FC แปดร้อยห้าสิบใบเริ่มเลยนะคะ นี่ โอ้มีแต่เป็นไม้หมดเลยนะโซนนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไม้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นขันโตก ขันโตกเหมือนที่อยู่จำปาดงเรานะคะ เอฟ ซี นะคะ อันนี้เป็นขันโตก อันนี้กระบวย เอฟ ซี นี่คิดถึงตอนเด็กๆจังเลย กระบวยตักน้ำดื่มในในหม้อดินน่ะในแอ่งดินน่ะ โอ้โหกระบวยกะลามะพร้าวนะคะ ทำจากกะลามะพร้าวฝีมือชาวบ้านเนาะ อันละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี กะลามะพร้าวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นมะขาม อืมเนี่ยเขียงก็ต้นมะขาม ประมาณนั้นน่ะสวยมากนะคะ เอฟ ซี โอ้เยอะมากเลยนะคะโซนนี้เป็นโซน เป็นถ้วยชามไหเป็นไม้ทั้งหมด ช้อนก็เหมือนกันนั่น น่ารักน่ารักนะคะ เอฟ ซี ช้อนก็สวยมาก นี่เขาเอาไว้ทำอะไรนะยายนึกไม่ออก เอาไว้ เอาไว้นวดมือบ่ ไม่รู้เหมือนกันยายเคยเห็นเขาเอาไปนวดนวดอะไรก็ไม่รู้ อืม อันนี้ก็ไปนวดนวดเท้า เอาไปนวดเท้านิ้วเท้าเอาไปกดนิ้วเท้า อันนั้นไปนวดหลัง นี่เป็นทัพพีช้าง โซนนี้เป็นของฝากทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นจักสานนะคะ อืมสวยทุกอันเลย เอฟ ซี จ๋า สุดยอดเลยนะคะ กระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยโอ้ยอยากได้เนาะแบบเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ สวยทุกแบบเลย อู้โคมไฟสวยมาก มาทางนี้เหรอ อันนี้เป็นเครื่องประดับ เป็นกาแบบเก่านะคะ เอฟ ซี เป็นของประดับประดับ อันนี้ก็เป็นจักรยาน โอ้มีหลายรูปแบบเลย เอฟ ซี อยู่ที่ JJ Mall จ้า หนาวมาก เอฟ ซี หนาวมาก อันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เยอะ เป็นของฝาก นี่เห็นไหม เอฟ ซี นี่เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ โอ้ค่ะ ดูได้ค่ะเห็นไหมสวยๆทุกแบบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กำลังดูอยู่ค่ะ สวยทุกแบบเลยนะคะ สวยทุกแบบเลย มีตะกร้าใส่ผลไม้ด้วยนะ เอฟ ซี นี่ มีตะกร้าใส่ผลไม้เป็นของฝากไป
หาประเภทไหนอยู่เปล่า
อืม เดี๋ยวจะไปซื้อของฝากอีกนะคะ เอฟ ซี อุ้ยมีม้าด้วย มีหมวกใบตาลด้วย ใบลานใช่ไหมใบลานไม่ใช่ใบตาลใบลานใช่ไหม เอฟ ซี ยายก็เรียกไม่ถูก โอ้เยอะมากเลยนะคะ อยู่ JJ Mall ค่ะ JJ Mall นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ อุ้ยนี่ไงขันโตกอันนี้ก็สวย เอออันนี้ก็สวยนะคะ เป็นหวายทั้งหมดเลยอู้เป็นหวายนะคะ เอฟ ซี เป็นหวายค่ะ อันนี้ที่เขาใส่อาหาร ตอนนี้กำลังแพ็คของส่งนะคะ
ซอยซื้อแน่
กำลังเบิ่งอยู่ค่ะ
อ่ามีหลายอย่างอยู่ครับ
เบิ่งอยู่จ้าอืมตะเกียบแบบนี้ยายชอบนะนี่ ตะเกียบทำด้วยไม้นี่ ไม่แพงนะคู่ละสิบห้าบาทเองทำไมถูกจังอ่ะ คู่ละสิบห้าบาท เออทำด้วยจากไม้เนาะ ไม่ใช่ไม้ไผ่ไม้จริงๆ คู่ละสิบห้าบาทนะคะ เอฟ ซี นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสมรชาแนลพามาเดินเด้เจมอนะคะ ของฝากของตอนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปดูลูกสาวก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ บ๊ายบาย สะดุดดอกไม้ตรงนี้ <laughs> สะดุดดอกไม้ <laughs> ที่ใส่ผม ขอบคุณค่ะ